อาโด สวัสดีครับพี่ผมนาย ZILLABEAM กันอีกแล้วนะครับ แล้ววันนี้อยู่กับเกม Minecraft pixlemon กันอีกแล้วนะฮะ น่าชิวมาก <laughs> เปิดว่าเหนื่อยๆนะออกไปหาอุปกรณ์นะฮะเห็นตรง inventory ด้านล่างไหมฮะ นั่นแหละครับ วันนี้นะฮะเราจะมา หรือว่าทำอะไรเกี่ยวกับฟอสซิลกันนะฮะ วันนี้มี2อย่างก็คือ นั่นแหละ ติดตั้งไอ้พวกเครื่องฟอกฟอสซิลนะครับ นั่นแหละแล้ว sand มาได้ไงเนี่ย <laughs> แล้วก็อย่างก็คือสร้างบ้านนะครับ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยก็คือแบบว่า กะจะไม่สร้างแล้วนะฮะ เพราะว่าอยู่ในนี้ก็สบายดีแต่ว่ารู้สึกว่าของมันเยอะเกิน <laughs> รู้สึกว่าของมันเยอะเกินก็เลยว่าหาที่ใส่ดีกว่าทำบ้านแยกไปดีกว่า เดี๋ยวมันจะไม่ลำบากคุณจอยนี่ <laughs> ตอบแบบว่าไงดี ตอบแบบ ดูสวยหรูนะแต่เปล่า ไม่มีช่อง <laughs> ไม่มีที่จะใส่แล้ว <laughs> โอเค โอเคฮะ เดี๋ยว วันนี้คือวัสดุที่จะผมไปฟาร์มมานะ วัสดุที่จะทำเป็นบ้านก็คือใช้ไม้ birch ใช่ไหม birch นะครับ โอเคเนาะ ก็ ต้องบอกก่อนนะว่าผมเน้น ไม่ใช่สถาปนิกในการสร้างบ้านนะฮะ ก็คือบอกว่าถ้ามันออกมาไม่สวยเนี่ยก็ต้องขอไปด้วยนะครับ <laughs> โอเค ก็มันจะสร้างประมาณแถวๆนี้นะครับ เพราะว่าไม่อยากอยู่ไกลคุณจอยนะครับไม่ใช่ ว่าได้อยู่ห่างกันไม่ได้ไหมเราเลย <laughs> ไม่ พูดเล่น คือแบบว่า ถ้าตายขึ้นมาเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องเดินไกล <laughs> สวยดูอีกแล้วแหมเหตุผลนี้สวยดูตลอด โอเค เรามาสร้างบ้านกันดีกว่านะฮะ จุ๊บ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 เดี๋ยวกบดินก่อน อ้าว ไม่พอ กบดินอะไรกบซ้าย จึ๊บ จึ๊บ เราจะสร้างแบบว่าไม่ได้ใหญ่โตมากเลยครับ จึ๊บ อ้าว <laughs> เรียบร้อยกัน โอเค โอเควางนี้ จึ๊บ จึ๊บ ฮะ ก็โต๊ะ ไม่ต้องเอาโต๊ะครับ ง่าย ชุบแปลงรูป แปลงไม้ เนี่ย ฟาร์มมาโคตรเยอะ เพื่อสร้างบ้าน <laughs> ฟาร์มมาโห โคตรเยอะเลย ชึบชึบโอเค อ่ะ โอเค ท่านผู้ชมเพื่อแบบว่าถ้ามันไม่น่าเบื่อจนเกินไปนะครับ ผมก็ จะตัดตอนที่บ้านแบบว่าเป็นเสร็จแล้วนะครับ โอเคนะ โอเค จากนั้นก็ไปเลย ไปเลย ฟิว คือแบบว่า คือแบบกำลังสร้างบ้านขึ้นโครง ครับ <laughs> เครียดเลย แล้วฉันจะไปยังไงต่อ โอ้โห แล้วแบบ กำลังสร้างบ้าน เราต้องฆ่ามันนะแต่ว่าโอ้โหจะฆ่ามันยังไง ตัดต่อ โอเคครับผู้ชมครับ หลังจากที่หายกันไปนาน คือในคลิปเนี่ยแบบว่าแป๊บเดียวใช่ไหมแป๊บเดียวแป๊บเดียวผมตัดให้แป๊บเดียวอย่านั่นแหละ คือถ้ายกมาตอนนี้แบบผมสร้างบ้านอยู่คือแบบว่าน่าจะกินเวลาสักประมาณสัก3 ชั่วโมง <laughs> ว้าโอ้ยไม่อยากจะหันกลับไปเลยแบบว่า นะไม่ได้สร้าง <laughs> รู้สึกเหมือนตัวเองไม่ได้สร้างบ้านเหมือนสร้างอะไรที่มันใหญ่กว่าบ้านน่ะคือแบบสร้างไม่ได้อยู่สร้างไว้เก็บของก็ โอเคเราอาจกลับไปช้าๆจากนั้นก็ทาดา ทาดาโอ้โห คือ แป๊บนึงนะครับมันแบบ ตั้งอันนี้ไว้โลมากเลยเดี๋ยวสัก4โอเค ชึบอ่ะ นี่ <laughs> ประมาณนี้คือแบบ คือตอนแรกเราสร้างแบบว่าชิวๆใช่ปะสร้างไปเรื่อยๆไม่ได้จะอะไรมาก แต่ว่า รู้ตัวอีกทีแบบ นี่ฉันสร้างบ้านจริงด้วยปะ ฉันสร้างบ้านหรือว่าสร้างวิหาร <laughs> โอเคขอปิดก่อนนะครับมันแบบว่ามันอยู่ใน villager นะมันก็เลยแหลกๆนิดนึงนะฮะประมาณนี้ โอเค โอเคฮะ โอเคเราไป survey กันในบ้านกัน <laughs> ผมมาก็ไม่มีอะไรเลยก็แบบ ลุง <laughs> ก็โอเคประมาณนี้นะครับมีเตาหลอมมี glowstone คือถ้าอันนี้คือแนะนำนะถ้าใครเล่นแบบว่าเล่นโปเกมอน pixlemon เนี่ยคือโอเคได้แต่ว่าถ้าใครเล่น Minecraft ปกติแล้วเอา glowstone มาตรงนี้นะฮะ มาใส่ในบ้านคือไม่แนะนำเพราะว่ามันมีโอกาสแต่ว่าซอมบี้เกิดได้ง่ายผมลองแล้วนะครับโอเคนะก็ประมาณนี้เอาไว้ใส่ของนะฮะฮะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นความบังเอิญเนี่ยแบบว่า ขี้เกียจทุบออกก็เลยแบบว่า ครอบแม่งเลย <laughs> ครอบแม่งเลยมันก็เลยแบบว่าบ้านยืดออกมาสักนิดหนึ่งฮะเอาไว้แบบว่าเก็บของเก็บข้าวเนาะ ได้ฟาร์มแบบนั่นแหละเรารักไก่ไป <laughs> แต่ก็ดีก็ดีก็สวยไปอีกแบบนะตรงนี้ผมก็ใส่เอามาเสริมต่อโอเคนะ แล้วก็โอเค เรื่องบ้านก็ไม่เป็นไรเอาไว้ประมาณนี้นะครับมันก็นะเราไว้ อยู่นะครับแล้วก็โอเคประเด็นเราอยู่ตรงนี้นะฮะประเด็นเราอยู่ตรงนี้นี่ อะไร ขาดไอ้นี่ จากนั้นเรามา crafting กันเลยนะฮะ crafting เป็นแบบว่าแท่นเอาไว้แบบว่า ยังไงดีล่ะยังไงมันเรียกว่าอะไรนะมันเอาไว้แบบว่าเครื่อง แบบfossil machine มันเอาไว้แบบว่าในการ เรียกว่า <laughs> โปเกมอนโบราณนะครับ วันนี้แล้วก็เครื่องทำความสะอาดฟอสซิลนะครับโอเคแบบฟอสซิลนะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าฟอสซิลอันนี้มันคือตัวอะไรกันแน่นะครับแต่มันเขียนว่า sculk fossil นะฮะซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่านี่ sculk fossil คือจากนั้นก็เอาไปชุบ ชุบชุบอ้าว what the แป๊บหนึ่งท่านผู้ชม เอาโอเคได้แล้ว โอเคอันนี้ไม่ต้องทำความสะอาดแล้วเนาะโอเค อันนี้ไม่ต้องทำความสะอาดแล้วนะฮะโอเค ต้องใช้โปเกบอล จากนั้นก็ ฟอสซิลใส่ไปจากนั้นก็เอาโปเกบอลมาใส่ ตรงนี้ ชึบ ซึ่งมันเป็นกาชาได้ป่ะมันมีโอกาสแบบว่า destroy ด้วยใช่ไหมคือมันพังได้ด้วยใช่ป่ะ โอเคเดี๋ยวผมจะเอาไงดีล่ะเดี๋ยวผมจะตัดตอนที่แบบว่าได้ เจ้าตัวนี้เสร็จแล้วโอเคนะฮะโอเคนะไปเลย
1 hour later.
โอเคครับท่านผู้ชมครับมาแล้วเป็น น้องไดโนเสาร์เนาะวิตัวนี้ผมอยากได้พอดีเลย ตัวเขียวมาเลยนะมิวทู <laughs> นี่ผมอยากได้ตัวนี้พอดีเลยเป็นตัวแบบว่าไดโนเสาร์ท่าถิ่นนะครับโอ้โห ทะลุมาแล้วนะ ทะลุมาแล้ว 92% แล้ว 92% แล้วโอ้จะเป็นตัวนี้ใช่ไหมเย้ จะมีไดโนเสาร์ดึกดำบรรพ์ตัวแรกแล้วก็ไอ้บ้านนั้นมันมาโหกหักเลย โอเค ได้เงี้ยวได้เงี้ยว ได้เงี้ยวได้เงี้ยว งอ100%แล้วเย้โอเคเอาได้เลยใช่ไหม งอได้แล้วครับผมเลเวล1ดูโล คารินโดสมันชื่อภาษาไทยชื่ออะไรวะ คารินโดส โอเคท่านผู้ชมได้มาแล้วครับงูย งู มันจะชนผมแล้ว เอาไปไหนลูกมานี่โนมานี่โน ไง งี้ ได้แล้วครับ งอมืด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 ไปหน่อยงอ ตัวเล็ก โอเคท่านผู้ชม วันนี้ก็ พอแค่นี้นะครับโอเคว่า หมด energy ไปกับการสร้างบ้าน โอ้ยไปสร้างบ้านคนเดียวแบบโอ้โหจะอยู่คนเดียวนะแต่ว่าสร้างอลังการมาก คือแบบอยู่คนเดียวแต่แบบ <laughs> เปลืองไม้ดีเนาะ โอเคท่านผู้ชมก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับก็ ช่วยๆกันหน่อยเนาะช่วงนี้ซับไม่ค่อยเดินเลยโอเคนะฮะแล้วก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ติ๊กตู